จ้า สวัสดีสุกูสุคนจ้า ทักทายจากเกาะสมุยจ้า สวัสดีพี่ๆทุกคนนะจ้า ที่อยู่เป็นชาวไทยที่อยู่ต่างแดน สวัสดีสุกูสุคนจ้า ขอบคุณสุกูสุคนที่เข้ามารับชม และติดตามให้กำลังใจผึ้งตลอดมาจ้า ถ้ามีสิ่งใดที่ผึ้งได้เว้าหรือว่าอ่าผิดพลาดประการใด ขออ่า ตักเตือนผึ้งได้เด้อจ้าพี่ผึ้งมีบ่มีประสบการณ์จ้าบ่มีประสบการณ์ว่าเว้าเรื่องใดถูกเว้าเรื่องใดบ่สมควรบอกกล่าวได้เด้อจ้าแล้วก็ที่บอกให้ผึ้งว่าให้ผึ้งเว้าไทยซะอย่าเว้าอีสาน โอ้ยเพิ่นขอโทษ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 อย่างหลายพี่น้องผึ้งเว้าไทยบ่บ่บ่ถ่องพี่น้อง ผึ้งเว้าไทยบ่ถ่องจ้า จะเว้าได้แบบ แบบช่วงไปราชการหรืออิหยังซื่อแต่ว่าเว้าอีหลีเนี่ยตกอีสานจ้ะเพราะว่าชีวิตประจำวันคลุกคลีอยู่กับอ่าครอบครัวที่เป็นอีสานเนาะพี่น้องเพิ่นขอโทษขออภัยที่เพิ่ง อ่าบ่สามารถเว้าได้แบบ จนจบคลิปหรืออิหยังเพิ่งได้น้อยๆเนี่ยนะแบบ อืมกระท่อนกระแท่นน่ะพี่น้องเออกะซั้นเพิ่นก็ขอเว้าเป็นภาษาอีสานเนาะพี่น้องเนาะบ้านเกิดเพิ่งเพิ่งขอโทษอีหลีเด้อจ้ะเพิ่งบ่สามารถที่จะอ่า แก้ไขในจุดนี้ได้เพิ่งจะพยายามคำใดที่มัน มันมันเพิ่งสามารถเว้าได้หรือรู้เรื่องได้เพิ่งก็จะพยายามเว้าไทยจ้ะ มากินบักม่วงจ้ะมากินบักม่วงจ้ะ กินบักม่วง อัน มีหลายหลายอ่าคนเพิ่นถามเข้ามาว่าน้องผึ้งเป็นคนไสผึ้งเป็นคนอุดรเด้อจ้าสวัสดีสุกูสุคนจ้าผึ้งเป็นคนอุดรจ้าเป็นไทยอุดรอยู่อำเภอกุมภวาปีนะจ้ะ ตำบลท่าลี่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีผึ้งเป็นคนอุดรจ้าเป็นสาวอุดรเกิดใหญ่เกิด เกิดตั้งแต่น้อยจนใหญ่อยู่อุดรจ้า แม่ผึ้ง ขอโทษด้วยจ้ะ ขอกินไปน้ำว่าไปน้ำ แม่ผึ้งเพิ่นมาอยู่เกาะสมุย ได้เป็น หลายสิบปีแล้วฮะ ผึ้งก็เลยอยากอยู่นี่ น้องชายน้องสะใภ้ลูกหลานสองสามคน แม่ อยู่นี่พากันอยู่นี่มาจากป้าลุง อยู่เกาะสมุยจ้ะหากินอยู่เกาะสมุยแม่ผึ้งก็เฮ็ดเปิดร้านขายของชำ อาทิตย์นี้ผึ้งก็เลยอยากอยู่นี่ที่ผึ้งมาสร้างบ้านอยู่นี่ก็เพราะว่าพ่อแม่เอ่อครอบครัวผึ้งอยู่นี่ส่วนหลายผึ้งก็เลยอยากอยู่นี่พี่น้องแล้วก็อยากให้ปีเตอร์ใกล้อั่นทะเลนำแต่ว่าก็ ยอมรับว่าเจ้าของผิดเองที่อยู่ใกล้สถานที่บันเทิงก็บ่เป็นหยังพี่น้องเฮาก็บ่เป็นหยังประสบการณ์สิคอยสอนเฮาเองเนาะพี่น้องนะ แล้วก็ ที่พี่น้องถามว่า น้องผึ้ง จะกลับไปอยู่เยอรมันไหมจะกลับไปอยู่ต่างประเทศไหม อันนี้ผึ้งบ่แน่ใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังมีห้องพักอยู่ แต่ว่าให้เขาเช่าพี่น้อง ปีเตอร์ให้เขาเช่าจ้ะกินเงินค่าเช่าเอา แล้วก็ ถ้าเฮา เกิดว่าอนาคตเฮามีลูกมีเต้าหรือหยัง ผึ้งกับปีเตอร์สิลงไปจ้ะพี่น้อง ผึ้งกับปีเตอร์ก็สิลงไป อืมผม ลงไปอยู่ กลับไปนะกลับไปอยู่ประเทศเยอรมัน พาลูกไปของหลอกโรงเรียนทั้งสั่นนะ แต่ว่า ตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็อยู่เมืองไทยไปก่อนไปเนาะ ค่าครองชีพ ค่าครองชีพมันก็ดีกว่า อืม แล้วก็ มีพี่น้องถามมาว่าผึ้ง น้องผึ้งเฮ็ดอัน YouTube ได้โดนไปเฮ็ดจริงๆจังๆตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนประมาณเดือนตุลาจากกลางเดือนตุลาตุลาพฤศจิกาธันวามกรา ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาประมาณสี่ห้าเดือนพี่น้อง สี่ห้าเดือนจ้าเฮ็ดจริงจังแต่ว่าผึ้งมัน สร้างรายได้ เดือน ธันวาจ้ะ วันที่เจ็ดที่แปดเดือนธันวาเริ่มสร้างรายได้เก็บเหรียญ ผึ้งครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้วจ้า ผึ้งครบหนึ่งร้อยเหรียญแล้วแต่ก็บ่ทันได้เงินเด้อพี่น้อง จักเขาหักภาษีเท่าใดเท่าใดผึ้งก็เลยทันได้ตอบได้ แล้วก็ บางคลิปมีคนเบิ่งหลาย แต่ว่าเงินบ่ขึ้น ขึ้นน้อยบางคลิปก็ มีคนเบิ่งน้อยก็เงินก็ขึ้นอยู่พี่น้องก็ขึ้นเป็นเหรียญพุ่น แต่เฮาก็บ่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์หยังแต่ว่าน่าสิเอาเกณฑ์นำอะนะ โฆษณา บางคลิปมันก็บ่มีโฆษณาเข้าบางคลิปมันก็มีโฆษณาเข้าโฆษณาเดียว บางเทื่อ ผึ้งก็บ่รู้ว่าเขาเอาเกณฑ์อยู่ไสเนาะถ้าเราคนถ้าเจ้าเราคนเขาเจ้าว่า โอ้ยได้เป็นหมื่นได้เป็นหมื่นได้เป็นพันได้ตังค์เยอะ ผึ้งกะสำหรับผึ้งกะ เงินหลักพันสองสามพันนี่ก็ได้หลายแล้วจ้ะที่เขาเฮ็ดมาเนาะ สองสามเดือนแล้วพี่น้องที่เก็บสะสมมา สองสามเดือนได้ร้อยนึงกะ ถือว่าดีพี่น้อง ดีก็เฮาบ่เฮ็ดเอาว่าแล้วน้องผึ้งมาอยู่เมืองไทยไม่ทำงานเหรอ โอ้ย ตอนนี้ผึ้งกำลังปรับปรุงบ้านจ้าบ้านน่ะบ่มีคนอยู่เทิงต้นหมอกต้นไม้เทิงอ่าสีเทิงหยังจ้าเทิงขัดเทิงขัดเทิงทาใหม่พากันเฮ็ดเอาสองคนจ้าเทิงหลายอย่างก็เลยบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานจริงจังแต่ว่าก็ได้ไปสอบถามงานไว้แล้วจ้ะเป็นแม่บ้านจ้ะแม่บ้านอยู่ตามวิลล่าถ้าสมมุติว่า เขามีลูกค้าให้เขาโทรมาแหมพี่น้องโทรมาผึ้งก็สิไปสองสามชั่วโมงไปร้อยสองร้อยก็เอาก็ดีดีกว่าเราบ่ได้เฮ็ดนะก็ถามว่าอืมเพิ่นถามว่าอิหยังวะอืมอืมถามว่า น้องผึ้งไม่มีลูกเหรอไม่มี อืมพี่น้องเพิ่งมีลูกเด้อจ้ะพี่น้องเพิ่งมีลูกเด้อสิบห้าปีสิบหกปีแล้วลูกเพิ่งอยู่บนเด้อจ้ะลูกเพิ่งอยู่บนอยู่น้ำยา ตอนนี้ก็เลี้ยงหลานไปพี่น้องเลี้ยงหลาน ลูกน้องชายสามคน ลูกน้องชายสามคนกำลังเจ็ดแปดปีกำลังตะเอสามคน ทุกเสาร์อาทิตย์ก็ไปเอามาเลี้ยงนี่อยากจะสอบถามมาได้แล้วพี่น้องเนาะผึ้งตอบให้ได้ผึ้งก็จะตอบเพราะว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะคือให้ผึ้งเว้าไทยดีกว่าเว้าอีสานผึ้งก็อืมคือสิยากอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าผึ้งบ่ค่อยได้เว้าไทยแล้วก็ผึ้งก็ตกพร้อมตกอีสานตกลาวถ้าแม่นเว้าสงสัยต้องต้องได้หัดหัดเป็นไปหัดแบบพูดยาวๆแบบประโยคยาวๆ แล้วก็พูดกับคนไทยที่แบบต้องพูดตลอดอะค่ะ ถ้าไม่พูดตลอดเดี๋ยวมันก็จะไม่รู้คำศัพท์บางคำศัพท์ว่าเขาเรียกอะไร เดี๋ยวจะทำให้อ่า มันจะมั่วพอแล้วพี่น้องพอแล้วพอแล้วหน่วยหนึ่งก้อนหน้านี้ก็กินแล้ว กินน้อยหน่อยๆมาแล้วขอบคุณขอบคุณสุกูสุคนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกสุกูสุคนเด้อที่เขามาติดตามที่เขามาให้กำลังใจตาม ขอบคุณสุกูสุคน ผู้ใดคิดสิ่งใดสิคิดคิดสิ่งใดก็ขอให้ผู้นั้นได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อคิดดีก็ขอให้จงได้สิ่งดีๆ กลับไปสุกูสุคนจ้าถูกหวยรวยเบอร์สุกูสุคนจ้าเดี๋ยวผึ้งสิกลับไปทักทายเด้อจ้า บ๊ายบาย